สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ ขณะนี้เราก็ มารออะไรรู้ไหมคะเนี่ย ยูทูบเบอร์มารอ
จ้า
โอ้ยยะ
เลือกกันเด้อ
นั่นมากันเด้อ มาและเด้อ
ข้าวกับข้าวกับข้าว
มาแล้วนะฮะคำเฉลยนะฮะที่ทุกท่านรอคอย
กับข้าวกับข้าวกับข้าวนี่นะคะ ที่เรารอคอยก็คือรถกับข้าว
ฮะว่าไง
มาแล้วจ้า
จ้า
มาแล้วจ้า
เลือกเอาเลยจ้า
จ้า
เรื่องอะไรจ้า
รอตั้งแต่ชั่วโมงข้าว
นี่นะ กับข้าวกับข้าวนี่นะเป็นเอกลักษณ์นะคะ
มาซอเรานานแค่ไหน
มาแล้วมาแล้วจ้า
ชั่วโมงนึง
เลือกเอาจ้า
อ๋อซื้ออะไร
สั่งไข่เข้าไว้
ที่เรารอก็คือรถกับข้าวนั่นเองนะครับผมนะฮะ
สั่งใครเหรอ อ๋อนี่คือสิ่งที่ป้าซอรอใช่ไหม
ใช่
โอ้รอนานยัง
ชั่วโมงหนึ่งอะ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอ โอ้ไกลเนาะ
รอนานจังเลยอ่ะ รอตั้งนานรอจนมด
แต่เขามานานแล้วนะได้ยินแต่ว่ากับข้าวแล้วจ้ะ
กัดก้นกัดอะไรหมดแล้ว ก้นดาก
ข้าวจ้ะ
ไม่มีเหลือแล้ว
นี่ไงผักป้าซอ
โอ้เอาแตงด้วยถุงหนึ่งเอาแตงเอาแตง
แผงละ 120 แผงละ120สองแผง
นี่นะคะป้าซอก็ไปทำการซื้อผักนะคะ
แตงถุงจักบาท
มะเขือไม่มีแล้วมั้ง
ไหนนู่นนู่นกระชายกระชาย
โอ้
เออนี่กระชาย
เอา
นู่นต้น
กระชายมา
นะแตงถุงละ10 บาทนะ
กระชาย
เอากระชายมา
ครับ
นี่นะคะ อันนี้สองไม้
นู่นไงต้นกระชาย
อ้าวทำไมมันเอาออกยากจัง
อันนี้200
นี่นะคะ ก็รถกับข้าว
เอาไข่
ดูสิดู
นะคะ
ทางนี้ซื้ออะไรเยอะแยะเนี่ย
ดิไหนดูดิ ที่ไข่
ใครสั่งหมูนู่นใครสั่งหมู
ไว้กินเท่าไหร่คะ
อันนี้ผักอะไรก็เรียกผักอะไรเนี่ย
เท่าไหร่อะไรคะ
แบงลัก
ผักชีฝรั่ง
ฮะ
เออไข่ตู้
ใบแมงลักปักขี้ตู
จักบาท
อีแมงลักที่ไหนอันนี้
ปักสะแงะ
บักสะแงะ
ใช่
โอ้นี่นะคะ นุ่นปลาซอกระชายที่เหลือเอากระชายก็ได้
อันนี้ ช่องเลย
อันนี้ของ
ปลาซอ
เฟื่องบุญชูซื้ออะไรเฟื่องบุญชู
ใครสั่ง
ไม่ได้ซื้ออะไรค่ะมาดูเฉยๆ
เอ้า เอ้า
คน80 บาท
กำละกี่บาท
อันนี้คือสิ่งที่พี่เสือสั่งไว้เมื่อวานนะฮะ
กำละ 20 นะมัดละ20นะกระชาย
มันละ20 บาท
ถ้าไม่เอามีปัญหานะครับ
แล้วถ้าอันนั้นน่ะอันนั้นมาเท่าไหร่
อันนั้นมัดละ10
เออเอานั้นก็ได้ปลาซอเอานั้น
นี่นะฮะ
เอาไปออก
ถ้าไม่เอาจะ
อันนี้กระชาย
ไปขาย
มีปัญหาแน่นอนนะฮะ
เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันต้นมัน
กัน
เพราะว่า
กินแบบกินกับน้ำพริกอะไรได้เลย
เขาไม่ได้มีมาขายบ่อยๆนะครับแล้วเราต้องสั่งล่วงหน้า1
มะเขือมีไหมลูก
มะเขือหมด
วันนะครับ
เอา
ค่ะ
นี่นะ
ก็คือ
กี่กรัม
เอา2 กรัมปลาซอ
ซี่โครงหมูนะครึ่งกิโลนะครับผมนะ
2 กรัม
20เฮ้ยบักเป๊ก
ซี่โครงหมู
นี่นะแอดเสือได้อะไรแอดเสือได้อะไร
ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูครึ่งกิโล
โครงหมู 80 บาทค่ะ
80 บาทนะฮะ
โอ้ก็ไม่แพงเนาะ
วันนี้พี่เสือจะทำเมนู
ทำอะไรคะ
ซี่โครงหมูผัด
ซี่โครงหมู
ซี่
โอ
แข่งมีด้วยเหร้อซี่แข่ง
ซี่โครงหมูผัดพริกแกงใต้นะฮะ
ยายสมอนจะทำกับข้าวซี่แครงหมูเป็นยังไง
นะแล้วก็กินกับแตงกวานะฮะ
ไม่รู้ไม่เคยได้ยินเพิ่งได้ยินแอดเสียพูดวันนี้แหละ
เพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมแอดเสือพูดใช่ไหมซี่แครงหมูอ่ะ
เด็กชายมิวสิก
พี่แล้วพี่
หายไปไหนมา
แล้วพี่ไปซื้อของที่ตลาดเตางอยพี่เคยได้ยินไหมซี่แครง
ไม่เห็นตั้งนาน
ไม่เคยได้ยินจ้ะ
อ๋อไม่เคยได้ยินใช่ไหมเพิ่งเคยได้ยินนี้ใช่ไหม
ตอนนี้โรงเรียนหยุดหรือว่าเปิด
จ้ามีแต่ซี่โครง
ตอนนี้โรงเรียนหยุดแล้วเรียนยังไงอ่ะ
ใช่มีแต่ซี่โครงใช่ไหม
จ้า
อันนี้ซี่แครง
เรียนออนไลน์
พูดตลกพูดตลก
นะครับ จำได้ดีนะครับ
เท่าไหร่
เด็กชายมิวสิก
5 บาท
ป้าโซได้อะไรป้าโซได้อะไร
บาทเป็น 100ใช่ไหม
จ้า
โอเค
นี่นะคะให้ป้าโซซื้อให้เรานะคะ โอ้นี่บักม่วง ง ม่วงสามฤดูใช่ไหมคะ
จ้า ม่วงโชคอนันต์จ้า
อ๋อ โชคอนันต์ มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
อ๋อ โทรศัพท์เสีย ไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรศัพท์ใช้ได้เมื่อไหร่ก็เอามาให้พี่เสือเด้อ พี่เสือจะดูให้
เป็นอะไรเหรอ
โทรศัพท์พังแล้วก็ตอนนี้ก็
อ๋อ โทรศัพท์เสีย
ไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ทำคลิป
อ๋อ
ไม่ได้ทำคลิป
เหรอ โอ้ เสียดาย
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวซื้อมา ซื้อใหม่พี่ แล้วมาทำ มันจะได้
มันจะได้เรื่อย
ใช่ ใช่
ของขึ้นนะ
จ้า
เขียนตามที่มันขึ้นนั่นแหละ
โอเค เขียนมา ไม่มีปัญหา
พี่ ขึ้น
เราขึ้นไปตามนั้น ของใครไม่รู้
อ๋อ พี่ก็เอากระชายมาทุกวันใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละดีแล้วพี่ เอากระชายมาทุกวัน
เพราะว่าเวลาเจ้าของมีอาการปวดคอ
ดีแล้วพี่
ก็ปั่นกินกับน้ำมะนาวได้
นั่นแหละ พี่ก็เอามาอย่าให้ขาดเนาะ ของมันหาซื้อ
มาหาพี่เสือ
ซื้อติดรถไว้
ใช่ใช่ ดีแล้ว
5 นาทีสำเร็จมีช่องใหม่
นี่นะคะ
ให้คนเข้าไปติดตามให้ด้วย
ใช่
โอเคไหม
นี่นะคะ
โอเคนะฮะ
ค่ะ ก็ดูท้องฟ้านะคะ เราก็เห็นแล้วนะคะ นี่ก็คือชีวิตยูทูบเบอร์ที่บ้านกกอกนะคะ พอตกเย็นมาก็จะรอรถขายกับข้าวนะคะ รถขายกับข้าว ถ้าไม่งั้นนะคะ เราก็ไม่มีกับข้าวทานกันนะคะ ป้าซอก็จะซื้อทุกวันนะคะ เนาะ นี่นะคะ ก็เป็นรถขายกับข้าวประจำบ้านกกอกเลยนะคะ เนาะ ก็ไปกกตูมนะคะ เนาะ
เจ้า
เดี๋ยวเอาไปไว้บนโต๊ะก็ได้ป้าซอ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ